สวัสดีค่ะบูมบีมนักเขียนนามปากกาปีกฝัน Writer นะคะ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Peakfan Speedpaint ค่ะสำหรับช่องนี้นะคะบูมบีมก็เอาไว้สำหรับการวาดรูปนะคะ ถึงเราจะไม่ใช่นักวาดเราเป็นนักเขียนแต่ว่าเราก็ชอบในการวาดรูปมาก อาจจะวาดไม่สวยแล้วก็อาจจะไม่ใช่แนวที่ทุกคนชอบนะคะ แต่ว่าเราก็ชอบวาดแบบนี้มันเหมือนเป็นสไตล์ของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เข้ามาในช่องนี้ อยากให้เราวาดรูปศิลปินคนไหน อยากให้เราวาดรูปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะบุมบีมก็อาจจะแบบไปเลือกมาแล้วก็มาวาดนะคะ แล้วก็เราก็มีศิลปินที่เราชื่นชอบมากแล้วเราก็อยากจะเอามาวาดเยอะมากเลยทุกคนก็สามารถติดตามคอนเทนต์ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่องของบูมบีมด้วยนะคะ แล้วมาเมาส์กันมาวาดรูปกันเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย